สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำขนม โรยหน้าขนมนางเล็ดกันนะคะ ดูน้ำตาลนะคะ ดูน้ำตาลนะคะ น้ำตาลของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ เคี่ยวแล้วนะคะ ท่านที่สนใจการเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ก็ไปดูได้ในครัวนิชานันท์นะคะ เห็นไหมฟองเล็กๆนะคะ เป็นฟองเล็กๆนะคะ เคี่ยวเป็นฟองเล็กๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เป็นยางมะตูมอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดค่ะ น้ำตาลขนมนางเล็ดนะคะ อัตราส่วนเราก็ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ เวลาขึ้นมาแล้วนะคะ เวลาเขาเป็นฟองเล็กๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราต้องมาคนนะ นี่เราจะทำน้ำตาลแบบโบราณแท้ๆเลยนะคะ ว่าโบราณเขาทำอย่างไง นะคะ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะ เป็น เป็นคาราเมลคาราไมล์อะไรอย่างนั้นนะคะ แต่เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะทำคนไปค่ะ คนไปให้ข้นนะคะ คนไปอย่างเงี้ยในกระทะอย่างนี้นะคะ มองชัดไหมคะวันนี้ <laughs> หอมไหมคะท่านผู้ชม หอมนะคะ ข้นๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหยอดค่ะ นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนอีกนิดนึง สองสามครั้ง ที่จะทำไม่ทัน ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ ใช้ความเร็วนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหยอดค่ะ เราจะมาหยอดกันนะคะ มันร้อนค่ะ เราก็จะตักน้ำตาลอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมนางเล็ดที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำตาลมาหยอดนะคะ ต้องมีศิลปะในการหยอดหน่อยนะคะ หยอดไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวทิ้งเอาไว้นะคะ เขาก็จะแห้งค่ะ ประมาณนี้นะคะ อย่าให้มากเกินไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ วางทิ้งไว้ค่ะ นะคะ เราอาจจะคนอีกนิดหน่อยก็ได้ นะคะ ใช้ปลายช้อนนะคะ ใช้ปลายช้อน ค่ะ ไล่มา ต้องมีศิลปะหน่อยค่ะ ศิลปะในการหยอดนะคะ วางไว้ค่ะ ค่ะ อีกสักอันนะคะ ลองดูอีกสักอันนะคะ หยอดไปค่ะ วนไปค่ะ สองรอบก็พอนะคะ วางไว้ค่ะ พักเอาไว้นะคะ ให้เขาแห้งค่ะ คนอีกนิดก็ได้นะคะ ให้เป็นข้นๆหน่อยอะค่ะ เป็นขาวๆนิดนึง อ่ะ ลองหยอดอีกสักอันนะ อันนี้สวยดีนะคะ หยอดอีกสักอันนะคะ ประมาณ ประมาณครึ่งครึ่งช้อนนะคะ ค่ะ โรยไปค่ะ สักสองรอบนะคะ อันนี้ต้องมีศิลปะในการโรยหน่อยนะคะ สองรอบนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ค่ะ พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งนะคะ ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูที่เราหยอดแล้วนะคะ พอแห้งแล้วจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนๆหน่อย แต่ดูในนี้จะเหมือนน้ำตาลข้นๆนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวอันนี้ทิ้งไว้เขาก็จะไอ้นี่ค่ะ เขาก็จะ เขาก็จะเดี๋ยวหยอดอีกสักอันนะคะ ดูน้ำตาลนะคะ ดูเห็นไหม เริ่ม เริ่ม เริ่มจะข้นแล้วค่ะ เริ่มจะข้นแล้วค่ะ อย่าให้ข้นมากเพราะเดี๋ยวจะหยอดไม่ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเอาไว้เขาก็จะข้นนิดหน่อยนะคะ เริ่มข้นแล้วค่ะ เริ่มข้นนะคะ แล้วก็ดูอันสวยๆค่ะ ตอนนี้ถ้ามันข้นไปแล้วทำยังไง เราก็ตั้งไฟไปใหม่ได้ค่ะ ให้เขาละลายนะคะ ให้เขาละลาย แล้วเราก็มาหยอดใหม่ได้นะคะ มีเทคนิคการทำหลายอย่างนะคะ อ่าละค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเลือกอันสวยๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกมาบ้านนะ อันนี้เริ่มเป็นน้ำตาลแล้วนะฮะ เห็นไหมคะ วันนี้เราจะมีแขกมาบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยง เดี๋ยวเราจะเลี้ยงนางเล็ดนะคะ กินกับน้ำขิงนะคะ อร่อยมากค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอไปแจกแขกนะคะ แจกเพื่อนบ้านนะคะ สี่ชิ้นนี้นะคะ อันนี้ที่เหลือเดี๋ยวเลี้ยงแขกนะคะ กับน้ำสมุนไพร อันนี้จะเก็บไปใส่บาตรนะคะ ใส่กล่องน่ารักไหมคะ ใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ติดตามให้เราด้วยค่ะ ขนมนางเล็ดนะคะ ขนมนางเล็ดของเรานะคะ วันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ นางเล็ดนะคะ หอมหวานนะคะ หวานน้ำตาลนะคะ แล้วก็หอมหวาน เวลาเคี้ยวมันก็จะมันๆนะคะ เวลาเคี้ยวก็จะมันๆ อร่อยนะคะ เคี้ยวนานๆนะคะ นางเล็ดค่ะ เคี้ยวนานๆหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องการคนติดตามนะคะ ติดตามเรามานะคะ มีขนมไทยโบราณรสเด็ดนะคะ กับครัวนิชานันท์นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์แชร์ แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะคะ นางเล็ดค่ะ อันนี้ไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ